สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดีงามชาแนลค่ะ สวัสดีคุณศรีนภานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณศรีนภานะคะ ดีงามชาแนลก็มาเก็บเวลาเก็บชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ดีงามชาแนลด้วยค่ะ หลักกิโลยังเหลืออีกไกล เหลืออีกเยอะมากเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาทิ้งข้อความมาส่งสติกเกอร์ฝากรักไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านย้อนหลังให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ ใครที่นอนแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิยดา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรสิริ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดีงามชาแนลค่ะ ขอบคุณคุณศรีนภา ขอบคุณคุณปียา ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ เพิ่งกลับเข้ามานะคะ เพิ่งกลับเข้ามาจากข้างนอกบ้านนะคะ เพิ่งกลับเข้ามา เดี๋ยวก็จะอาบน้ำนะคะ แล้วก็นอนละ ดึกแล้วนะคะ จะเที่ยงคืนแล้ว ใครที่ยังไม่นอนก็ช่วยมากดไลค์นะคะ ส่งกำลังใจให้ดีงามชาแนลด้วยค่ะ ขึ้นเก็บ